สวัสดีครับพี่น้องครับพบพ้อกับช่องอนุรักษ์สุโภคำหรือว่าลุงอ้วนพาเลาะ ชาแนลอีกแล้วครับพี่น้องครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับพากันมาตกปลาคือเก่าครับอยู่ที่ อ่ากุดกอกครับบ้านป่าเป้า ตำบลยางน้อยอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องครับ มาตามล่าปลายีสกปลายีสกเริ่มสิขึ้นแล้วตอนนี้ครับปลายีสกเริ่มสิขึ้นเมื่อวานนี้ก็เขาหลิวเพิ่นครับประมาณห้าหกโลแหละเพิ่นว่านะแต่เพิ่นเอาขึ้นบ่ได้ครับ มันเอาขึ้นบ่ได้เบ็ดจินุเบอร์ ศูนย์จุดแปด ง่าง <laughs> วาสนาบ่มี <laughs> ถ้าเราวาสนามีเราสิได้อยู่ <laughs> วันนี้ก็เลย มา มาตามล่ายีสกครับมื้อนี้ครับมาตามล่ายีสกครับ เอาก็ตีเบ็ดลงไปแล้วสี่ขั้นมื้อนี้เฮาเบ็ดมาทั้งหมดแปดขั้นคือเก่าครับ ตีเบ็ดลงไปแล้วสี่ขั้นครับก็เหลืออยู่อีก อ่าสี่ขั้นต่อมื้อนี้เฮาสิลงมาเหมือนดอกสิลงจากหกขั้นนะครับ ไม้ที่อยู่นี่พี่น้องครับเป็นไม้ธรรมชาติครับ ปลาก็เริ่มที่เริ่มอยากเข้าแล้วละตอนนี้ครับเริ่มอยากกินเบ็ดละ เป็นไม้ธรรมชาติตกฟรีบ่ได้เสียเงิน นะครับ ถ้ามีโอกาสก็ แวะมาเล่นน้ำกันครับอยู่บ้านป่าเป้าตำบลยางน้อยอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามครับ มันนี้เขาก็ใส่ดวงเบ็ดเบอร์ โชกุน ใส่เบ็ดโชกุนเบอร์เบอร์หกพอ ดวงน้อยๆบ่ต้องใส่ดวงใหญ่ ปลาเวลาปลากินมันจังบ่ระแวงครับปลาเวลาปลาเขามันจังบ่ระแวง เบอร์น้อยๆครับนี่ครับ เบอร์หกครับ เบอร์หกนี่ผมสามารถเอาปลากระโหใหญ่ขึ้นได้ ตอนนั้นเที่ยวขึ้นอยู่เชียงรายครับ ยี่สิบสี่โลนะครับเบอร์หก เบอร์นี่ละอันน้อยๆนี่ละ มาลุ้นไปน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อว่าสิได้โตบ่ได้โตครับมื้อนี้เฮา หวังว่าเฮา จะมาล่าปลายีสก เหยื่อที่เฮาใส่มื้อนี้พี่น้องครับเหยื่อที่เฮาใส่มื้อนี้ก็สิออกประมาณจัง เขียวๆจังน้อยครับ ก็จะมีเหมยเขียวมีห้ำ มีเหมยเขียวมีมีลำบมลำลำบมแล้วก็ลำธรรมดาครับ เหมยเขียวลำบม ลำธรรมดาขนมปังครับ แล้วก็เฮาก็ใส่ ที่เด็ดนมแมวจังน้อย <laughs> กินดอกหอมๆครับ ปั่นตีเหยื่อเหยื่อ นี่เป็นเหยื่อที่หาละไอ้ก้อนที่หาละโอ้โหล่ะ ขึ้นนะ ตอนนี้ปลาเริ่มจะขึ้นดีครับขึ้นมีแต่ตัวใหญ่เลย มีแต่ยีสกใส่ใหญ่เลยครับตีน้ำแบบโอ้ยแบบ น่าติดตามอ่ะ <laughs> เอา ติดตามด้วยพี่น้องเด้อครับได้โตบ่ได้โตใดเดี๋ยวสิรายงานให้เบิ่งกัน ครับผมอ่ะ